สวัสดีค่ะ พบกับ Jenet SPN นะคะ ในเกม Hungry Shark World นะคะ เป็น อี พี สอง แล้วสิ จะใช้คำว่า part สอง ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมารีวิวฉลามไซส์ S กันนะ จากเขาที่เราเล่น Black Tip นะจะมันจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส น่ะ เล็กมากๆเลย ตอนนี้เราก็ขยับไซส์ขึ้นมานะคะ ประมาณ สาม ตัว เดี๋ยวจะรีวิวให้ครบทุกตัวเลยนะคะ กดเข้าไปเล่นเลย ทีนี้นี่อัพนี่ยังไม่ต้องอัพนะ อย่างที่เจ๊แนะนำคือยังไม่ต้องอัพอะไรทั้งนั้นนะคะ พวกตัวเล็กๆนะ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนผู้ช่วยของเรา ตอนนี้เจ๊ซื้อมาได้หลากหลายตัวมากเลยอะตัวตัวนี้เด็ดค่ะ ตัวนี้ใช้เพชรซื้อนะ ร้อยหนึ่งมั้ง ร้อยเพชรนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำลายระเบิดได้ อ่ะเวน มันต้องไป <laughs> ยกเลิกไอ้ตัวนี้ก่อน แต่ตัวนี้ก็กินแมงกะพรุนนะ อ่า แต่ว่าถ้าเราอัพตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ ฉลามไซส์ L ขึ้นไปจะเลี้ยงเพชรได้สองตัวเลยค่ะ สุดยอดเลยแหละ แล้วก็เราก็ต้องแต่งตัวด้วยนะ อ่า นี่ค่ะจะได้โตเร็วๆนะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ตัวนี้เพิ่มโบนัส โอ้โห <laughs> นี่ไคล้ดอกไม้น่ารักมาก แล้วก็ใส่นี่หูฟัง โอ้โห สุดยอด เฮ้ย อันนี้มาใหม่ว่ะ เฮ้ย วินว่ะ อ้าว ยังเหรอ <laughs> เวน ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลยเว้ย อันนี้ต้อง เขาเรียกว่าต้องแข่งอีเวนต์ก่อนนะคะ โอ้ นี่ไง นี่ไง แต่ว่าเรายังไม่ไปนะ ฮัลโหล โอ้โห เห็นถึงลิ้นไก่เลย ลูกกระเดือกเลย เฮ้ย หวัดดี เฮ้ เป็นไงสัตว์เลี้ยงฉันเท่เป้า เท่เป้า นี่ไม่รวยจริงซื้อไม่ได้นะเว้ย นี่ กินให้หมดปลาผีเสื้อสีเหลือง ปู แล้วนี่ปลาโนรี เออ กินให้หมด ปลาสีทองนี่อย่าให้เหลือนะ โอ้ย เต่า เต่าทอง เต่าทองนี่ปกติเป็นแมลงไม่ใช่เหรอวะ เออ กินให้หมดนะคะ ต้องกินให้หมดฝูงนะ จะได้โบนัสพิเศษค่ะนกบินอยู่ในท้องฟ้าอย่านึกว่าจะรอด อ้าวไอ้นี่มาขวางทางกินนกตายซะเลย อึ๊บ นกทองไม่ได้ อ้าวไอ้นี่ดำน้ำมา อ้าวนอนสบายตีพุงตุ๊บป่องไปแล้ว ลงไปแล้วนะคะ <laughs> ถือกระทาได้เท่มาก เฮ้ย สวัสดี สวัสดี เราต้องกินเข้าปากเลย เอื้อ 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 กินวนเป็นวงกลม ปลาซาดีนทั้งฝูงเลย กินเลย กินด่วน โห เต่ายักษ์ นี่เอายังกินไม่ได้ถุย ต้องไซส์ M ก่อนนะคะ โถย ห่วงเนื้อห่วงตัว อีกหน่อยก็โดน ฮึ นี่รถถัง แล้วเราก็ต้องกินบูแทงนะคะ นี่ อุ๊ย หมึกกระดอง แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ อู้ นี่ dolphin fish นะ หรืออีโต้เวียดนามนั่นเอง เฮ้ย โอ้โห เลือดเป็นทางเลือดใครวะ นี่ นี่ปลาวัวจ้ะ ปลาวัวนี่จริงๆแล้วถ้าตัวจริงๆนี่ฤดูผสมพันธุ์ของเขาจะดุมากนะคะ เราห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด นักดำน้ำนี่จะรู้ดีเลยว่ามันดุแต่ว่าหน้ามันก็ตลกเลยนะ ตัวจริงอ่ะ <laughs> มีหลายสีด้วย แอวแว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 ว กินให้หมด นี่ก็เล่นตัว เฮ้ยเฮ้ยโกลัช อู้หูยปลาอ่ะหายไปไหนหมดวะอ่ะอยู่นี่ อยู่นี่ทูน่า ทูน่า อย่าหนีอุ้ยหนีเร็วหนีหนีเร็วไม่ทัน ไม่เป็นไร <laughs> เราตามไปกินได้ โอ้โห ดูสัตว์เลี้ยงนี่คือประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงนี่ยอมโดนแมงกะพรุนเลยนะเนี่ยเออ เฮือ นี่เราลงไปมีทำไมมีแต่บูแทงวะ แต่ต้องกินให้หมดนะ นี่ ลูกน้อยของฉันจัดการให้แล้ว เออ ไอ้นี่ก็หนีดีจริงๆเลยว่ะ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่แม่งไม่จีบแล้วเนี่ย เออ เล่นตัวดีนัก เอออ้าวอะไรวะโหแรงกัดได้ทุเรศมาก เออ ได้ละ ได้ละ ฮึบ ทีนี้เรา เจ๊จะพาขึ้นไปที่ไซต์ก่อสร้างนะ จะไปไกลกันนิดนึง เฮ้ย แต่นี่มันน่าเย้ายวนว่ะขอกินก่อนได้ไหมไอตัวสีทองทองเนี่ย จัดการให้หน่อยอุ้ยอุ้ยทูน่าก็น่ากิน อุ้ยขอกินทูน่าก่อน <laughs> โอ้โห เห็นทองไปไม่ได้นะ เป็นคนที่โลภมากจ้ะ <laughs> โนรี แล้วก็ปูนะจ๊ะ ตอนนี้กินปู ปูสีแดงกินได้นะ แต่ว่าปูสีม่วงๆยังกินไม่ได้ ม่วงหรือฟ้าก็ไม่รู้ โอ้ยหวัดดี วานหงอย ลูกแกอยู่ไหนล่ะ ลูกแกอะ เออ ลูกหายไปไหน อ้าว อยู่นี่ไง ร้องเหมือนแมงวันเลยว่ะ ทุเรศมาก ร้องบี้บี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหระเบิดแบบคอมโบ นี่ เฮ้ยหมึกหมึกหมึก โอ้โห แม่งพ่นหมึก โอ้โห มองไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลย ไปดีกว่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอ้ยทำไมมันแตกฝูงวะอุ้ยโอ้โห ไอ้นี่นิสัยเลวมาก นี่ โอ้โห กัดมันก็ไม่ได้ มันทำร้ายเด็กอย่างเราได้ยังไงเนี่ย โอ้โห อุ้ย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 โอ้โห ไปเร็วมาก ไปเร็วจริงๆ นี่ยิ่งกว่า Fast Furious อีก โอ้ย โดนแทง ปลาสิงโต มันมีครีบพิษนะจ๊ะ ปลาสิงโตนี่เขามีครีบพิษไว้ป้องกันตัวนะ ไม่ให้ศัตรูมาแบบทำร้าย โอ้โห ได้ทองคำอีกแล้ว นี่เป็นเวลาล่าทองนี่ ถ้ายิ่งเราเล่นไปนานๆนะคะ โกลัชก็จะยาวนานขึ้นนะ มันก็จะทำให้เราหาเงินได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นขยะนะตะกี้เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอกินซาดีนก่อนได้ไหม นี่ แกฉันจะต้อนแกให้มันแตกฝูง ฉันชอบ ความแตกสามัคคีนี่ อุ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ ลูกน้อยเราทำลายระเบิดได้เห็นป่ะ อันนี้กินขยะไม่ได้นะ กินให้ดูเป็นตัวอย่างเลย มันจะแหวะออกมา อุ้ยกัดขา อ้าว got away เฮ้ย มายิงกันทำไมวะนี่ เห็นไหม คนเรามันมาทำลายธรรมชาติอย่างเราได้ไงฮะ นี่เราสามารถพังเรือได้ยังวะ อ้าวยังไม่ได้ แล้วเราก็ขึ้นไปกินมันข้างบนได้ไหมวะ เอายังเหรอ ต้องเอาขึ้นไปให้ได้ โอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย อู้กัดหัว <laughs> เออ got away นี่ไม่รอดเว้ย ไอ้นี่กัดจูมันเลย อ้าวนั่นกัดน่ะเสร็จเลย ไอ้นี่เกาตูดอยู่ อ้าวกัดเข้าไป อ้าวเฮ้ยดูดได้ยังไงวะ ไอ้นี่แม่งหนังเหนียว เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่ายน้ำหนีหูเลือดแม่งสาดเลย เฮือเฮือ อุ้ยไอ้นี่ อุ้ยอีผู้หญิงคนนี้มันทำร้ายเรา เราห้ามไปเข้าใกล้นะไอ้พวกที่มันขี่สกูตเตอร์น้ำเนี่ยนี่โอ้ยพอดีเลยขึ้นฝั่งมาขึ้นมากินคนงานในไซต์ไอ้นี่มันตำรวจทองนี่หว่าโอ้โหเออแม่งวิ่งหนีไปก่อนเลยเว้ยไอ้นี่หนีตายว่ะเลวมากไม่ยอมช่วยคนเลยนี่กัดกัดไข่มันก่อนไอ้ตำรวจนี่มันจะต้องไม่ตายดี <laughs> นี่กัดขาฉันจะเหนียวรั้งเธอไว้แล้วก็กลืนกินเธอเออ นกนางนวลนี่ตัวอะไรวะเนี่ยมันเป็นปลา mutate อะค่ะ mutate ก็คือปลากลายพันธุ์อะมันอยู่กับขยะเยอะใช่ป่ะมันเป็นมลพิษมันก็เลยกลายเป็นปลากลายพันธุ์ไอ้นักดำน้ำนี่มันมันมีอยู่ทุกที่เลยวะฮะไปไปไปเราพามาเที่ยวไซต์ก่อสร้างละเดี๋ยวเจ๊จะขอไปตายให้สักที่แล้วจะได้รีวิวตัวต่อไปไงตายด้วยวิธีอะไรเดียอุ้ยไอ้นี่มันอยู่ในกรงมันทำร้ายเราอุ้ยอุ้ยนี่ร้ายว่ะเราต้องทำลายกรงมันให้ได้เอออ้าวตายแล้วตัวต่อไปให้จะรีวิวก็คือ Porbeagle นะคะแล้วก็มีหูฟังอย่างเดียวแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เป็นหมึกเหรอเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะลาละน่ารักมากเลยนี่ตัวนี้ดีกว่าเอาไม่ได้อะเปลี่ยนก่อนตัวนี้ก็อยากได้นะเนี่ยแอนนาเนี่ยน่ารักดีอะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ health ด้วยเอาเอาวะซื้อต่อหน้าต่อตานั่นแหละรวยเว้ยเล่นวันละเป็นยี่สิบสามสิบรอบเลยเชื่อป่ะเจ๊อะกว่าจะหาเงินได้เยอะขนาดนี้หุยน่ารักว่ะอันนี้เอาเพราะความน่ารักเลยเนี่ยอัปเกรดแผนที่ยางยางถือไอ้นี่ไหมถือไอ้นี่ให้โตไว้ไม่เอาถือถือหม้อดีกว่าชอบอ่าแล้วก็ซื้ออะไรใส่ใส่ mohawk ใส่ซื้อมาใหม่เลยเนี่ยอ่าใส่ mohawk แล้วก็เสื้อนี่ใส่อะไรดีตัวนี้ดีไหมนี่อะไรเนี่ย hula skirt อ่ะใส่เข้าไปนี่ก็เป็นคนฮาวายก็เป็นพังเว้ยพังที่อยู่ในฮาวายอ่าเข้าไปทีนี้เนี่ยเจ๊จะพาไปที่เอ่ออาร์กติกแล้วกันนะคะฮัลโหลมาอีกแล้วนะคะลืมบอกไปว่าระหว่างการเล่น Gold Rush เนี่ยมันจะมี mega ด้วยก็คือ Gold Rush ขนาดมหึมาก็คือเราสามารถกินได้แม้กระทั่งระเบิดนะคะเป็นยังไงล่ะสวยป่ะอาร์กติกนี่กินแมวน้ำแม่งเลยอ้าวอ้าวแมวน้ำกินแมวน้ำเออน่ารักว่ะเหอะเจริญละพวกกินพวกเดียวกันมันก็ไม่ต่างจากเราที่ฉลามกินฉลามเลยเนี่ย <laughs> ถ้าตัวเล็กๆนี่เราต้องแบบเวียนหัวหน่อยนะเราต้องว่ายวนเป็นวงกลมโหยังมีหลุดรอดไปตัวนึงอะเร็วมากเอออ๋องอ๋องอ๋องอ่ะขึ้นไปเราสามารถชนน้ำแข็งได้ไหมไม่ได้ว่ะโอ้ต้องไซส์ M เหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยอืบนี่ถ้าเรากินอะไรไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยเกมนี้มันดีอย่างมันจะบอกเรานะว่าเราพลาดตรงไหนนี่ปลาคอสนะคะปลาคอดไม่ใช่คลอดที่แปลว่าแบบออกลูกนะเว้ยมันเป็นชื่อของมันปลาคอสนะ ซี โอ ดี เอ้ยซาดีนนี่แม่งอยู่ทุกที่ทุกทางว่ะ นี่โหลูกหลานเราช่วยกันดีมากเฮ้ยเฮ้ยโหวาฬเพชฌฆาต หุ้ยนี่ปูอลาสก้าเปล่าวะไม่ใช่นี่มันปูเป็นปู spider อะค่ะปูแมงมุมตกลงมันจะเป็นปูหรือเป็นแมงมุมวะเฮ้ยปลาคอสทองว่ะนี่ต้องกินให้หมดนี่โมฮอคไม่ได้ช่วยอะไรแน่เรื่องความเก่งเลยอะ นี่กินให้หมดกินให้หมดเฮ้ยนี่ปลาอะไรวะเนี่ยอันนี้เจไม่รู้จริงๆว่ะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันเป็นปลาอะไรเฮ้ยหมึกนี่อ้าวกินไม่ได้อีกโอ้โหทุเรศมากเลยทำไมทำอย่างนี้กับเราอ่ะ อีนี่แมงกะพรุนตัวนี้ลายมากอย่าไปโดนมันเด็ดขาดเลยนะ อืมเรากินปูก่อนแล้วกันนะไหนๆก็กินอะไรไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ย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 เฮ้ยปลาบ๊อบปลาบ๊อบอือหือหน้าตาตลกมากโดนกินซะโอ้โหเราเข้าไปอย่าทวนสายน้ำไม่ได้ อ่ะทางนี้เราโอ๊ยปลาบ๊อบเอออ้าวทำไมกินไม่ได้วะไหนเห็นไหมฉลามตัวเล็กๆแรงกัดมันน้อยเอาให้ลูกเรากินอือฮือฮือเราขึ้นไป ขึ้นไปกินในปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เฮือ อึบเอ้ยนี่กระดูกเรากระดูกกระดูกนี่เราเราสามารถทลายได้นะคะนี่คือความสามารถของปลาไซส์ S ซึ่งตอนแรกเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เอ็กซ์ เอส น่ะเฮ้ยอันนี้มันซากศพอลานนี่หว่าเฮ้ยใช่ไหมอลานของภาค Evolution น่ะโอ้ยดูดิจุดใต้ตำตอ นี่เรา เรามาเจอศพอลานอาจจะไม่ใช่ศพอ่ะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันแช่แข็งไว้อยู่ไง เฮ้ยปลานี่มันชอบกัดจริงๆหุยปลาบ๊อบเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่ถ้าเกิดเวลาทองคำนี่เราสามารถชนระเบิดโอ้ยหุยหุย goblin shark ไม่ได้อุ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวไปดูนี่ตะกี้นี่เรากินกอบลินไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็น mega เนี่ยเราจะกินได้หมดเลยเห็นป่ะหนูหูกัดมันขาดนี่ระเบิดก็แดกได้นะโอ้โหกินทุกอย่างคือขวางหน้าบนโลกใบนี้กินได้หมดเนี่ยแมงกะพรุนอันนี้ยังกินได้เลยคิดดูสิขนาดฉลามขนาดมหึมายังกินไม่ได้ แต่เจ๊ยังไม่ได้เมกะโลดอนนะเดี๋ยวถ้าได้นี่จะบอกนี่ปลาชานะคะสีชมพูเฮ้ยปลาเพชรเพชรอืมเกาะเพชรเจ็ดสี ฮืบนี่เราต้องหลบเลี่ยงแบบดิจิตอล หลบระเบิดแบบดิจิตอลเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ blue shark ที่เป็นทองเกือบจะจำไม่ได้เนี่ย <laughs> กัดตูดแล้วดูดขี้เฮ้ยหนีไปไหนวะ เข้ามาโอ้ไอ้นี่โอ้ยหลบอย่างดิจิตอลจริงๆ เอออ้าวไอ้นี่อยู่ๆมาทักกันหนีกัดหัวแม่งเลยอ้าว มันหลุดไปมันหลุด กูจะสู้มึงจนกว่ามึงจะหาไม่เป็นกันข้างนึงแล้วแหละอ้าวตูดแม่งมีเลือดออกละสงสัยเป็นริดสีดวงฮึบ เอออุ้ยไอ้นี่ทำไม blue shark มันเยอะวะฮะไอ้นี่นี่มันวอนซะแล้วนี่มันรู้จักน้อยไปอ้าวมันกัดเราเหรอวะเนี่ยมันอืมเอ็นเลยได้เอ็นด้วยนี่มันวอนซะแล้วอืมเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเจเน็ตเหรอฮะ เจเน็ตสปอยเลอร์เน็ตนะเว้ยเอามาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้ยเจเน็ตนะเว้ยอ่าตายหาไปแล้วขึ้นไปเลย นี่ปลาชานะจ๊ะสีชมพู นี่นี่ขยะเรากินไม่ได้นะอ่ะกินโชว์เลยยากเลยเห็นไหม แล้วก็ตัวมันเป็นม่วงๆโอ้โหแต่ถ้าได้ทองก็กินไปเถอะ กินได้หมดอะเนี่ยดูดิแต่แต่ว่าก็ยังถุยอยู่ดีอะนะ อึบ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 นี่กินปูทองเลยอ้าวหมดแล้วเหรอสั้นจังเลยนี่เพนกวิน เพนกวินอุ้ยเพนกวินเต็มเลยร้องเหมือนไก่ชนเลยว่ะอึ๊บนี่แต่เรายังทำลายไม่ได้เนี่ย <laughs> เสียงร้องมันตลกว่ะ โหเซ็งเซ่มากเออ เฮ้ยโอ้โหนี่มันขนาดอยู่ในหิมะในภูเขาน้ำแข็งมันก็อย่ามาชน อ้าวไอ้นี่นี่มันดันเราตกอ้าวมันยิงลูกเราอีก อ้าวต่อไปเหลือตัวสุดท้ายนะคะของไซส์ S นั่นก็คือ Blue Shark นั่นเองไอตัวที่เราหวดมันตะกี้นี้เองนะนี่เอาให้มันฟังหูฟังแล้วก็อยู่กับเดฟไปก็แล้วกันแต่งตัวเพิ่มไหมหนูหนู จัดให้หน่อยไหมนี่ชุดนี่อะไรเนี่ย ชุดอินเดียแดงเหรอเอาเอาวะหกพันบาทเองโอ้โหกระจอกนี่เดี๋ยวคราวเดี๋ยวครั้งหน้าจะซื้อชุดนี้ใส่ โหน่ารักว่ะมันเข้ากันมากเลยกับชุดอะ เล่นเลย ไฮ โอ้โหมาแล้วมาถึงได้กินเพนกวินเลย เพนกวินเฮ้ยเพนกวินทอง เราขึ้นไปข้างบนนี้ดีกว่า Blue Shark นี่จะดีอย่างนะคะคือเขาจะสามารถ รวดเร็วอะ่ะคือกระโจนได้ไกลแล้วก็ขึ้นที่สูงได้ค่อนข้างง่ายอุ้ยเราขึ้นฝั่งไปกินมนุษย์พวกนี้ดีกว่าไอ้พวกมนุษย์ขี้โลภขี้เหม็น เฮ้ยเฮ้ยไอ้อู้หูไอ้นี่มันมันทำลายร่างกายเราอ่ะอืมมันใช้หอกทิ่มเลยไอ้หอกหักนี่กัดมันโอ้ยฉลามตัวเล็กกัดโอ้ยกัดตั้งสามรอบแน่กว่าจะได้กินโอ้โหอีนี่เดินเออระเหยลอยชายอ่ะดูมันวิ่งวิ่งแบบไม่ได้เกรงกลัวฉลามอย่างเราเลยเอาไอ้นี่ตายซะอ่ะอ่ะ got away จะได้กินอะไรมาอู้หูไอ้มนุษย์ทองคำอู้มันใช้หอกมันไปเรียนจากวัดเซาหลินมาไอ้นี่นี่นี่เราต้องกินมันให้ได้อือเราจะไม่ยอมปล่อยมันไปตายซะนี่เลือดท่วมปากเห็นไหม <laughs> มาออกกำลังกายอะไรเราอีเจมันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะมันใช่เวลาไหมหืมไม่รู้จักกาลเทศะไอ้นี่ยืนเท้าสะเอวยืนเท้าสะเอวกัดแขนแม่งอ้าวกัดขามันเอาตายหาซะอ้าวไอ้นี่ยืนไอ้นี่ลอยได้มันจะต้องเป็นพลังลี้ลับแน่ๆ <laughs> ตายซะมันเป็นบั๊กของเกมนะโอ้โหภาพสวยมากเลยไอ้นี่นี่ว่ายน้ำอะไรเนี่ยน้ำแข็งมันเย็นเดี๋ยวเป็นหวัดเอาเอาตายซะ อืมทีนี้เราก็ลงไปข้างล่างได้แล้วเราเล่นกับข้างบนมาเยอะละ เอือฮะกินปูทอง กินไว้ก่อนพ่อสอนไว้เอ้นี่ปลาหิมะนะคะแต่มันจะชอบกัดเรานะไอตัวเนี้ยเราจะต้องระวังมันโหเร็วมากปลาตัวนี้เร็วสุดๆรวดเร็วมากอาจจะเวียนหัวได้นะน้องๆนะ อือเห็นปะปูดปัดรวดเร็วเนี่ยโอ้โห ฟอหล่อเฟี้ยวเลยเนี่ย โคตรแหวนนะอะเอ้ยไอ้นี่นี่พวกเดียวกัน อืม เครือญาติกันนี่หว่านี่เฮ้นี่เราต้องกินญาติ เราจะต้องเด่นอยู่คนเดียว นี่ในวงตระกูลนะ ถ้ามันมีกันเยอะเดี๋ยวมันจะมาแย่งมรดกเรา ขึ้นไปขึ้นไปคูณสิบสองแล้วเว้ยคูณสิบสองแล้วเอาเอากระโจนไปทำหอกอะไรเราไม่มีอะไรเลยเนี่ย นี่เรามากินปลาซาดีนกันต่อ เฮ้ยปลาชาเยอะมากเลย นี่ โอ้โห นี่ปลาทอง ปลาทองนี่ไม่ได้อยู่ในบ่อนะเว้ย เป็นปลาทองคำ นี่ ถ้าเป็นเงินจริงนี่รวยไปแล้วเนี่ย เอาไอ้นี่อยู่มาเข้าปากตายซะ อึ๊บ นี่วนเป็นวงกลมนะ เอาไอ้นี่อยู่ๆมากัดกันทำไมไหนไอ้นี่อันตรพาลละ เอาเอาเอาเข้าไป เอาไอ้นี่นี่เลวหนีศึกแย่งชิงมรดกแหม มันเป็นตัวร้ายนะเราเป็นพระเอก ขึ้นไป กิน โอ๊ยอุ้ยอะไรวะปลาอะไรเนี่ยอุ้ยฉลามยักษ์อุ้ยเราไม่เราไม่ต่อสู้กับมันสงสัยถ้าจะเป็นบูชาร์กนะ ฉลามกระทิง เรายังไม่ต่อกรกับมัน <laughs> เราสู้มันไม่ได้จริงๆ เออเดฟ เดฟช่วยแม่ด้วย อุ้ยอันนี้อะไรวะ อันนี้นาวานนะ อุ้ยเอาตายหาซะ นี่มันเป็นวาฬที่แบบมีเขาอะค่ะ เหมือนยูนิคอร์น เหมือนสัตว์ที่หลุดออกมาจากเทพนิยายเลยนะคะ อีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะได้เมกะโลดอนนะคะ ก็คือ Unlock New Sharks นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคราวหน้าจะรีวิวไซส์ M ให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เจเน็ตลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ ติดตาม Facebook Fanpage กันด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ